บันทึกลึกลับ
คุณผู้ชมครับพระเจ้าตากสินมหาราชทรงทำสงครามเพื่อกอบกู้แผ่นดินจนทำให้พวกเรามีที่อยู่มีที่กินกันถึงทุกวันนี้แหละครับหนึ่งในพระราชกรณียกิจกู้ชาติของพระองค์ว่ากันว่าได้ก่อให้เกิดเรื่องราวลึกลับขึ้นที่วัดสุวรรณาราม สถานที่ได้ชื่อว่าเป็นลานประหารแห่งกรุงธนบุรี และเป็นสถานที่ที่หลายคนนะครับได้เผชิญหน้ากับผี หัวขาด
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยใครอยู่นั้นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อ
โอ้ยมึงกลัวอะไรของมึงเนี่ย
กลัวนะเว้ยเล่นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มึงจะบอกมึงกลัวผีพม่า
ก็เออสิวะแถวนี้ตายไม่รู้กี่ศพไม่กลัวไง
โอ้ย400 กว่าปีแล้วพม่าอะไรกัน
นะเดี๋ยวนะ
โอ้ยพม่าลำควานชาบามาตีกองพม่าลำควานชาบามาตีกอง
พอ พอจะเมืองเจดีสักทีเดี๋ยวรู้สึก
อะไรวะ โตจนป่านนี้กลัวไปได้ พม่าลำควานชาบามาตีกอง
ถ้าหากว่าทำมาลบหลู่ก็จะเกิดความลึกลับขึ้นมา
มาลำควานชาบามาตีกองมาลำควานชา เฮ้ย เอียงเจ้าคือเหรอ ไม่กลัวหรอกเอาดิวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยผีหลอกเฮ้ย
ปีพุทธศักราช 2310 หลังเสียกรุงศรีอยุธยา สงครามครั้งใหม่ก็ได้ก่อตัวขึ้น แม้ว่ากำลังพลจะน้อย แต่หัวใจที่รักผืนแผ่นดินไทยนั้นยิ่งใหญ่นัก เพียง7 เดือนต่อมากองทัพพม่าจึงต้องล่าถอย ปล่อยให้คนไทยได้ครอบครองแผ่นดินเกิดอย่างเต็มภาคภูมิ คือพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวไทย พระมหากรุณาธิคุณแห่งมหาวีรบุรุษ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมัยนั้นพระเจ้าตากให้ผู้ที่เป็นหัวหน้ากองทัพมาพาทหารพม่านี้จะไปออกรบแต่เขาไม่ไปบางคนนี่ดื้อไม่ยอมออกรบ แล้วพระเจ้าตากก็เลยเรียกประชุม ว่าถ้าปล่อยไว้ก็คงจะเป็นอันตรายเป็นไส้ศึก คนเหล่านี้แหละจะกลับมาฆ่าเราเองในที่สุดก็สั่งประหารชีวิตตัดคอ
เฉลยศึกที่ปฏิเสธการสู้รบ ต้องจบชีวิตลงด้วยปลายคมดาบ เพราะในยามรวบรวมแผ่นดินให้มั่นคง จะห่วงหน้าพะวงหลังมิได้ ดังนั้นเฉลยศึกที่ปฏิเสธการสู้รบจึงถูกปฏิเสธให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ภายใต้ผืนดินบริเวณนี้จึงมีร่างไร้หัวของเฉลยสงครามถูกฝังไว้กว่า 1,500 คน
บริเวณที่เขาฝังที่เขาขุดพบเจอโครงกระดูกก็คือบริเวณลานจอดรถวัดสวรรค์ก็คือตรงนี้หน้าวัดปัจจุบันหันหน้าเข้าคลองบางกอกน้อย แถบนี้ทั้งหมดเนี่ยคือป่าช้าหมด โยมในแถวบริเวณนี้แหละ ที่เขาเล่าว่าเป็นที่ขุดพบเจอ
พระมหาเฉลิมชัยได้พาทีมงานบันทึกลึกลับ ไปดูบริเวณที่เคยใช้เป็นลานประหารนักโทษ รวมทั้งพื้นที่ที่เคยเป็นป่าช้าฝังร่างไร้หัวของเฉลยศึกภายในบริเวณวัดและพื้นที่ใกล้เคียง แม้วันเวลาจะผ่านมานานนับร้อยปี แม้จะมีการขุดโครงกระดูกขึ้นมาหมดสิ้น แต่สิ่งที่ไม่ยอมหมดไปก็คือความลึกลับอาถรรพ์ของอดีตลานประหารแห่งนี้ แทบทุกพื้นที่ของวัดสุวรรณาราม แทบทุกแห่งในชุมชนรายรอบวัด ว่ากันว่าแทบจะทุกครัวเรือนล้วนมีโอกาสได้พบเจอกับความอาถรรพ์ของวิญญาณผีหัวขาดมาแล้วทั้งสิ้น จนต้องทำพิธีตั้งศาลเพื่อประดิษฐานพีระมิดสะกดวิญญาณ
พีระมิดที่โรงเรียนวัดสุวรรณารามก็ย้อนไปสมัยก่อนนี้เขาขุดเจอกำไลของนายกรองทหารพม่า
เรื่องลึกลับที่เล่าขานถึงอาถรรพ์ผีหัวขาด เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง
เจอกูแล้วเว้ย
ที่อยู่ใกล้ๆวัดสุวรรณาราม
ชีวิต ทำไมกูต้องมาทำงานอย่างนี้ด้วยวะ แต่ทำให้กูรวยได้นะ กูให้ทุกอย่างเลย เฮ้ย แสงอะไรวะ เฮ้ยทอง รวยแล้วกู โอเคด้วย รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว รวยแล้ว
คนที่ขุดเจอแล้วเอากำไลนั้นไปให้ภรรยาที่กำลังท้องอยู่ แล้วก็จะนำกำไลนั้นไปขาย
รวยรวยรวยพวกเรามารวยกันเถิด กีฬาเป็นไง ไม่นอนอีก ทำไร
ฉันอยู่รอพี่แหละกว่าจะกลับมา
ไปซื้อข้าวมาเยอะแยะเลย
ซื้ออะไรให้เยอะแยะเลยพี่
วันนี้ เศรษฐีเว้ย นี่ดูมีอะไรมาฝาก
โอ้ อะไรพี่
ดูซิอะไร
โอ้สวยจังเลย
ใส่เลยกำไรทอง
น่าทางจะแพงนะพี่
แน่นอนอยู่แล้วแหม
เอ๊ะ หรือว่าพี่ไปขโมยใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะหาคุกหาตารางให้พี่เลย ไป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  ไปทำข้าวมาเร็วไป พี่ก็หิวแล้วเพราะว่าทำงานเหนื่อยทุกวันเลยพี่กับของนี่ไปนิดนึง ดูแลลูกด้วยนะ ชีวิตดีขึ้น ขายได้มาอันเดียว ขายอันเดียวได้เงินขนาดนี้ มึงไม่ขุดต่อเลยล่ะ โอ้จะได้อีกสัก10 อันนะทั้งชาติโดยทั้งชาติสบายใจ คนรวยสบายใจ จังเลย โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
พี่พี่ พี่
โอ้ย
พี่เป็นไร พี่เป็นไรอะพี่เป็นไร พี่เป็นไรอะ
ในที่สุดก็ต้องตาย พอตายเสร็จแล้ว ชาวบ้าน ได้ทราบเรื่องเล่าจากผู้ที่เป็นสามีของเขาแล้วสร้างศาลไว้ที่โรงเรียนวัดสุวรรณเอาพีระมิดไปวางไว้เพื่อ เรียกว่าไม่ให้เกิดอาถรรพ์ แล้วก็ไม่ให้วิญญาณนั้นปรากฏปัจจุบันนี้ยังอยู่
ทุกวันนี้พีระมิดสะกดวิญญาณผีหัวขาด ยังปรากฏอยู่หน้าศาลเป็นหลักฐานยืนยันความลึกลับของอดีตลานประหารแห่งนี้มานานนับร้อยปี ไม่เพียงความอาถรรพ์ของลานประหารที่ยังปรากฏเป็นหลักฐานมาจนถึงทุกวันนี้ ที่พระอุโบสถวัดสุวรรณาราม ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์หลวงพ่อศาสดาที่ปรากฏหลักฐานลึกลับแห่งศรัทธามาถึงทุกวันนี้เช่นกัน
หลวงพ่อศาสดาของวัดสุวรรณารามนี่จะมีการวิ่งแก้บนสมัยก่อนนี่ถ้าใครจะบนเกี่ยวกับ ไม่ให้เป็นทหารหรือจะบนอะไรแล้วแต่ต้องมีการแก้บน โดยวิ่งรอบโบสถ์แต่การที่วิ่งนั้นวิ่งด้วยตัวเปล่าแต่ลักษณะเหมือนเขาวิ่งแล้วหนักเหมือนใครมาขี่บ่าขี่ไหล่คือลักษณะจะเป็นม้าแทนแล้วจะมีคนมาขี่ ถ้าคนธรรมดาวิ่งธรรมดา3 รอบนี่ก็สบายแต่ถ้าไปบนอย่างนี้ รอบนึงก็เหนื่อยแล้วแต่ต้องเอาให้ครบตามที่สาบานไว้
หลักฐานความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อศาสดาที่ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ การขี่ม้าแก้บน แต่ปัจจุบันได้วิวัฒนาการจากม้าจริงเป็นผ้าขาวม้าลักษณะนี้ ซึ่งวิธีการแก้บนก็ต่างกันไป จึงมีทั้งจ้างคนอื่นวิ่งให้หรือขี่ม้าวิ่งด้วยตัวเอง
ปีที่แล้วเนี่ยแม่เราเขาใช้เงินเยอะค่ะเป็นหลายโรคเนี่ยกลับมาก็มาเป็นหนี้เขาบ้างเนี่ยแบบ 4-5 หมื่นสำหรับเรามันก็เยอะค่ะจากเงินเก็บเราก็หมดอย่างเงี้ย ก็เลยมาขอชีวิตมันก็ดีขึ้นจนมาปีนี้ก็ดีขึ้นขายของก็หน้าตาก็ยิ้มแย้มขึ้น
ใครก็ตามที่บังอาจลบหลู่ มันย่อมต้องเจอดี ใครก็ตามที่แอบอ้างเอาไปเป็นของตน มันต้องสังเวยด้วยชีวิต
พี่เป็นไร พี่เป็นไรอะพี่เป็นไร พี่เป็นไรอะ พี่
คือตำนานลึกลับของผีหัวขาด วิญญาณอาถรรพ์แห่ง ลานประหาร ร่วมบันทึกโดย Chester Grill Delivery Chester Grill ส่งถึงที่ 1145
การละเล่นที่มีผีและวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นมักจะมีให้เห็นบ่อยนะครับในงานประเพณีสำคัญสำคัญของไทย และล่าสุดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็มีการละเล่นที่มีชื่อว่าผีตาคล่องและผีใสนะครับ การละเล่นที่ผมว่านี้มี